ค่ะ BMW iX3 คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาเคลือบเซรามิกพร้อมติดฟิล์มใสกันรอยนั่นเองค่ะ ค่ะ โปรแกรมเคลือบเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็เลือกทำเป็นโปรแกรมกราฟีน High Gloss นั่นเอง ค่าน้ำยาจะอยู่ที่ 10H นะคะ น้ำยาตัวนี้จะมีความทนอยู่ที่ 5 ปี แล้วก็โปรแกรมนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มความเงาให้กับสีรถด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีการปรับผิวแบบเต็มระบบนะคะ ด้วยระบบ Filler Minute นั่นเอง จะช่วยเพิ่มความเงาให้กับสีรถแบบขีดสุดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีระบบไล่น้ำด้วยนะคะ ก็คือน้ำจะเกาะเป็นเม็ดนั่นเอง เวลาจับนะคะ ก็คือจะป้องกันสีรถเป็นรอยนิ้วมือด้วยนะคะ และในส่วนของฟิล์มกันรอย เซตหัวด้านหน้านะคะ เราจะมีการติดฟิล์มใสกันรอย เซตครึ่งหัวนั่นเอง ครึ่งหัวก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงนะคะ กันชนหน้าและแก้มซุ้มล้อซ้ายขวาค่ะ รวมถึงไฟหน้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เลือกเนื้อฟิล์มเกรด TPU นะคะ ความทนของฟิล์มตัวนี้จะอยู่ที่ 5 ปีเลย ทางร้านเราจะใช้เนื้อฟิล์มเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงนะคะ ความยืดหยุ่นก็คือ ถึงระดับดีเลย เวลาลอกออกไม่ทิ้งคราบกาวอีกด้วยนะคะ เซ็ตกระจังหน้านะคะ เราติดให้หมดด้วยนะคะ คันนี้ เป็นโปรแกรมยอดฮิตเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเคลือบเซรามิก ในส่วนของ หัวที่ติดฟิล์มนะคะ กับส่วนที่เคลือบเซรามิกจะไม่ได้แตกต่างกันเลย ถามว่า 2 โปรแกรมนี้ ถ้าสมมุติเราติดฟิล์มและไม่เคลือบเซรามิก จะ สีรถจะเหมือนกันไหมนะคะ ตอบเลยนะคะว่าสีรถจะไม่แตกต่างกันเลย เพราะว่าอันนี้คือส่วนที่ติดฟิล์มนะคะ และอันนี้คือส่วนที่เคลือบเซรามิกค่ะ แทบดูไม่ออกเลยนะคะว่า ได้ทำอะไรไปบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้แพทต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ